ส่วนที่จังหวัดพังงาครับ ชาวบ้านบางกันร่วมสืบสานประเพณีลอยเรือและกระทงกาบหมาก ส่งเสบียงให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับและแก้อาถรรพ์ผีพรายในลำคลอง ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านบางกัน นายอมรรัตน์เกลี้ยงขามผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านบางกันตำบลทุ่งคาโงกอำเภอเมืองพังงานำชาวบ้านและคณะครูนักเรียนในพื้นที่ร่วมกันนำปิ่นโตเข้าทำบุญตักบาตรโดยมีพระสงฆ์สวดมนต์ในพิธีทำบุญสะเดาะเคราะห์แก่หมู่บ้าน ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนาน100 กว่าปี เรียกว่าประเพณีลอยเรือ เป็นการขอขมาพระแม่คงคาผู้ดูแลสายน้ำพร้อมขอขมาผีพรายและภูตผีในคลองบางกัน ซึ่งเป็นคลองสายหลักใช้ประโยชน์ร่วมกันของคนภายในหมู่บ้าน พร้อมด้วยซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานร่วม100 ปี ซึ่งมีบางช่วงชาวบ้านไม่มีการปฏิบัติตามประเพณีของบรรพบุรุษ ได้เกิดเหตุคนภายในหมู่บ้านเสียชีวิตอย่างไร้สาเหตุ อย่างต่อเนื่อง จนชาวบ้านต้องกลับมาปฏิบัติตามประเพณี จนไม่มีคนเสียชีวิตหลังจากปฏิบัติตาม ขณะที่ชาวบ้านยังเชื่ออีกว่าบริเวณจุดบรรจบกันของคลองบางกันและคลองงา เคยมีผีพรายฆ่าชีวิตของคนในหมู่บ้านที่ลงเล่นน้ำบริเวณดังกล่าว ทางชาวบ้านจึงต้องแก้อาถรรพ์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผีพราย ผู้ที่จมน้ำตาย และคนในหมู่บ้านที่เสียชีวิตโดยไร้สาเหตุครับ
นางเสมอใจสุขารมชาวบ้านบางกันค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่าตนเองและคนในหมู่บ้านเชื่อว่าหากไม่ร่วมพิธีลอยเรือหรือว่าลอยแพของหมู่บ้านจะเกิดอาเพศมีคนในหมู่บ้านเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตส่วนในคลองบางกันค่ะหลายคนที่สัญจรในช่วงกลางคืนก็เคยเห็นผีพายซึ่งบริเวณที่พบผีพายนั้นในอดีตเคยมีคนจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วหลายรายและพิธีลอยเรือของบ้านบางกันเองก็ลักษณะคล้ายกับการลอยกระทงต่างกันที่ครัวเรือนะคะส่วนใหญ่ใช้กาบหมากเป็นกระทงหรือใช้ใบตองวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายง่ายรวมถึงใส่อาหารข้าวหวานและสิ่งของที่เชื่อว่าบรรพบุรุษชอบเป็นการส่งเสบียงไปให้บรรพบุรุษรวมถึงใส่ข้าวตอกดอกไม้ตามด้วยเส้นผมหรือว่าเล็บและเหรียญนะคะถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีจากตนเองและครอบครัวลอยลงสู่ลำคลองบางกันค่ะ